สบายดีทุกคนเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับวัน แชนแนล อีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ มาพบกับครัวหวานๆ อีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิพามาผัดกะเพราเด้อทุกคน มื้อนี้สิผัดกะเพราใส่ผักเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องที่เฮาสิผัดกะเพราเนาะทุกคน อันนี้คือใบกะเพราเนาะ อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวเนาะทุกคน อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่เนาะ อันนี้คือพริกเนาะ อันนี้ก็คือหมูเนาะ หมูแบบบ่แม่นหมูสับเด้อทุกคน เฮาบ่มักกินหมูสับ เฮาก็เลยบ่เอาหมูสับเนาะทุกคน เป็นหมูสันมัน เฮาเอามาหั่นเอาเนาะทุกคน แล้วก็มีกะเพราเนาะทุกคน ขาดบ่ได้คือกะเพราเนาะ เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอยเนาะ ซีอิ๊วดำเนาะ น้ำตาล ชูรสเนาะ ขาดบ่ได้ชูรส ก่อนอื่นก็เทน้ำมันลงกระทะเนาะทุกคน ใส่พริกลงไปทุกคน ก็สิบ่เอาเผ็ดปานใดเนาะทุกคน ก็ใส่เนื้อหมูลงไปทุกคน น้ำสต๊อกบ่มีก็ใส่น้ำขวดนี่นะทุกคน ที่จริงก็ใส่น้ำสต๊อกเนาะ แต่ว่าเฮาบ่มี เฮาก็นี่แหละ น้ำขวดนะทุกคน หมูก็สุกแล้วทุกคน ใส่ผักลงไปนะทุกคน ก็สิมาปรุงรสเนาะทุกคน น้ำมันหอย น้ำตาลทรายเนาะ ผัดกะเพราเฮามักออกหวานๆ นิดนึงเนาะทุกคน แล้วก็ชูรสเนาะ ใผบ่มักก็บ่ใส่เด้อทุกคน ซีอิ๊วดำหน่อยนึง น้ำสต๊อก ถ้ามีน้ำซุปก็สิดีเนาะทุกคน หลังจากนั้นก็หมูเฮาก็สุกแล้วทุกคน ใส่กะเพราลงไป
สิทอดไข่ดาวเนาะทุกคน กระทะฮ้อนแล้วก็เทน้ำมันลงไปเนาะ เสร็จแล้วเนาะทุกคน กะเพราไก่ไข่ดาว บ่แม่น กะเพราหมูไข่ดาวเนาะทุกคน ไปกินกันเลยเนาะทุกคน ไป กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับวัน แชนแนล มื้อนี้ก็พามากินกะเพราเนาะทุกคน นี่กะเพรา กะเพราหมูทุกคน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกะเพราเนาะ กะเพราหมูไข่ดาว แซ่บอีหลีทุกคนเอ้ย แต่เฮาบ่มักผัดกะเพรา กะเพราหมูบดเฮาบ่มักกินทุกคน มันบ่แซ่บ แซ่บอีหลีทุกคน ไข่ดาว ถ้าหมักหมูไว้แฮงสิแซ่บทุกคน หมักให้มันนุ่มจักหน่อย หมูเฮาบ่ได้หมัก สำหรับคลิปนี้วันก็ขอจบส่ำนี้เด้อทุกคน ถ้าผู้ใดมักคลิปผัดกะเพราของวันก็ซ่อยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้วันแหน่เด้อทุกคน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้วัน มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายเนาะ สบายดีเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน